โอ๊ยโอ๊ย ขอโทษนะครับที่มาสายเกินไป ผมขอฝากลูกของผมได้ไหม อ๋อ ได้สิ ที่ทักมาใช่ไหม ใช่ครับ ผมฝากไว้แค่ประมาณเดือนเดียวนะครับ เพราะวันนี้ผมรีบมีงานใหญ่มาก โมเดลอยู่กับคุณยายเป็นเด็กดีนะ ค่ะ เดี๋ยวพ่อจะกลับมารับนะ พ่อรีบกลับมานะคะ ไม่เป็นไรลูก พ่อจะรีบกลับมาแน่นอน ฝากด้วยนะครับ ได้จ้า พ่อไปแล้วนะลูก bye bye ค่ะพ่อ bye bye ลูก พ่อ โมเดลจะเป็นยังไงบ้างนะ อยู่กับยายคนนั้น นี่ เข้าบ้านไปเดี๋ยวนี้ ตัวเปียกไหม เช็ดด้วย เออค่ะ ถ้าตัวเปียกไปรีบไปอาบน้ำสระผมซะ และรีบเข้าห้องของแก นี่ นี่ อะไรคะ ฉันเริ่มไปว่าแกต้องนอนพื้นนะ แกไม่มีห้องนะ ถึงแม้ฉันจะมีหลายเตียง หลายห้องก็เถอะ แต่แกนอนกับพื้นนะ เพราะตัวสาบๆเน่าๆเปียกๆของแก จะมาถูกเตียงฉันไม่ได้ จำไว้ด้วย และอย่าได้ไปเหยียบเตียงฉัน ถ้าแกเหยียบเตียงฉันเมื่อไหร่ แกไม่รอดแน่ ค่ะ เอาล่ะ แกไปอาบน้ำซะ เดี๋ยวนี้ เฮ้ย ทำไมเขาใจร้ายจังเลยอะเฮ้ยโอ้ยพ่อทำไมพ่อไม่รีบกลับมาให้เร็วกว่านี้ทำไมพ่อต้องมาให้หนูฝากกับพ่อคนนี้ด้วย เปลี่ยนชุดเสร็จสักที ยายคะ หนูหิวอะค่ะ หิวงั้นเหรอ ฉันไม่มีอะไรให้แกกินหรอกนะ แก ฉันอะมีแค่มาม่า แกไปเปิดชงเองได้ไหม ถ้าแกทำเองไม่ได้ แกก็ไม่ต้องกิน แกหลายปีแล้วนะ แกอายุโตแล้วด้วย แกควรทำเองได้แล้ว ถ้าแกทำไม่เป็นนะ แกก็ไม่ต้องกินข้าว โอ้โห ยายคนนี้ ต่อหน้าพ่อของเธอ ดูเรียบร้อย มีน้ำใจก็จริง แต่พอลับหลัง ใจร้ายกับโมเดลเป็นอย่างมาก ต่อไปนี้โมเดลจะทำอย่างไร ไปดูกันค่ะ นี่น่ะเหรอ น้ำร้อนน่ะ โห กระติกใหญ่ชะมัดเลยอ่ะ ทำเองดีกว่า มาม่า ฮะ ไม่มีอะไรกินเลยเหรอเนี่ย ไหนบอกมีมาม่าไง โอ๊ยแล้วฉันจะกินอะไรล่ะเนี่ย ข้าวเย็นยังไม่ได้กินเลย เฮ้ย ทำยังไงดีนะ ทำไมยายเขาใจร้ายขนาดนี้เนี่ย อาหารในตู้เย็นอะไรก็ยังไม่มีเลยอ่ะ แล้วฉันจะกินอะไรล่ะทีเนี้ย ยายคะ มันไม่มีอะไรกินเลยค่ะ ไม่ต้องกิน หาคิดเองมั่งสิ แก้ปัญหาเองยังไง โตแล้วนะ ไม่ใช่เด็กๆแล้ว คิดเองบ้าง ไม่กิน ต้องไม่กิน ถ้าไม่มีอะไรอ่ะ ฝนตกขนาดเนี้ย แกจะออกไปซื้อได้ไงเล่า ฮะ ถ้าไม่มีอะไรทำก็ไปหลับซะ ไม่งั้นก็ไปนั่งทำอะไรของแกน่ะ อย่าลืมนะ นอนพื้น ฉันจะไปนอนละ โอ้ย ดีจังเลยนะ ให้มันตั้ง 4,000 ต่อเดือนเลยแหละ ทำไมกัน ทำไม เฮ้ย ทำไงดีเนี่ย พ่อ พ่อค่ะ เมื่อไหร่พ่อจะกลับมา หนูรู้ไหมว่าหนูคิดถึงพ่อ ยายคนนั้นมันไม่ดีเลยอะ โอ๊ย แกไปนอนเดี๋ยวนี้เลยนะ แกไม่นอนเกิน4 ทุ่ม ฉันฟาดหัวแกแน่ รำคาญ ทำไมอ่ะทำไมฉันต้องมาเจอกับยายคนนี้ นึกว่าจะเป็นคนดี ที่ไหนได้ ฝนตกไม่มีวี่แววที่จะหยุด ทำไมโชคชะตาต้องมาทำร้ายเราด้วย แล้วฉันจะนอนตรงไหนเนี่ย นอน นอนผ้าปูที่นอนก็ไม่มีอ่ะ พื้นแข็งๆเนี่ย จะมีอะไรสกปรกมาเข้าหูฉันหรือเปล่า แต่ฉันก็ต้องนอนไม่งั้นก็จะโดนฟาดสินะ เดี๋ยวฉันจะฟ้องพ่อให้หมดเลย จากที่โมเดลเหนื่อยมาทั้งวัน โมเดลก็ได้หลับตา ลงไป เฮ้ย ฉันลืมบอกไป ว่าห้าม นอนบนโซฟาด้วย นอกจากนอนบนเตียงแล้ว ก็ห้ามนอนบนโซฟา หลับหรือยัง เธอนอนบนโซฟาทำไม ออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะ แต่ ยายคะน้อยหนูนอนพื้นได้ยังไงผ้าปูที่นอนหนูก็ไม่มีอ่ะ นี่แกเถียงฉันเหรอฮะ ฉันบอกให้นอนพื้นก็นอนพื้นไง ถ้าแกไม่เชื่อฟังฉัน เธอต้อง ไปขัดห้องน้ำ แต่ยายคะพ่อให้เงินยายไปแล้วนะ แล้วไง พ่อเธอ โง่มาเลือกฉันได้นะ รีบออกไปจากโซฟาฉันเดี๋ยวนี้ ถ้าแกไม่ออกแล้วก็ เจอดีแน่ อย่าให้มือฉันต้องถึงร่างกายแกนะ ฮัลโหลค่ะ ผม พ่อของน้องเองนะครับ น้องเป็นไงบ้าง อ๋อ ตอนนี้กินข้าวแล้ว อาบน้ำแล้ว หลับแล้วค่ะ หลับแบบสบายๆ นอนบนเตียงนุ่มๆค่ะ ไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะคะ ก็คือดูแลอย่างดีเลยค่ะ ตอนนี้ไม่มีอะไรต้องแบบ เสียใจเลยนะคะ ไม่ต้องเป็นห่วงค่ะ อ๋อ โอเคครับ ผมต้องไปทำงานต่อแล้วนะครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบายค่ะ ฮึ <laughs> ทำไม ทำไม ทำไมกัน ฝนตกหนักเลยอะ อยากกลับบ้านจัง แต่ก็กลับไม่ได้นะ ไม่งั้นโดนว่าโดนตีแน่ นอนดีกว่าจะได้พรุ่งนี้เช้าเร็วๆ จะได้เวลาผ่านไปเร็วๆพ่อจะได้มารับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ๊ย อะไรกันเนี่ย โอ๊ย ถนนมันลื่น โอ๊ย ฉัน โอ๊ย ยังไม่ถึงจุดหมายเลย ฉันลุกไม่ไหวอ่ะ โอ๊ย ไม่ ไม่ อะไรกันเนี่ย ใครพาฉันมาส่งที่นี่เนี่ย แล้วฉันเกิดอุบัติเหตุแล้ว อากาศข้างนอกดูบริสุทธิ์ ไม่น่าเลยเรา รถน่าจะลื่น แล้วเผลอไปชนกับฝนที่ตกหนัก มองทางไม่เห็น ถนนลื่นด้วยความที่รถขับเร็วไปชนกับฟุตบาท และให้รถเสียหลัก และก็เป็นแบบเนี้ยป่านนี้โมเดลเป็นไงบ้างนะ หลับเสร็จแล้วสินะโชคชะตาไม่เข้าข้างเลยแฮะ อ้าวโบ นายมาอยู่ตรงนี้เหรอ โหโถหมอแจ้งว่าฉันอาจจะเดินไม่ได้ 4-5 เดือน และใครจะให้อาหารแกล่ะ ฉันไม่น่าจะให้อาหารแกได้ ขาฉันเกิดอุบัติเหตุนะ อีก 4-5 เดือนถึงจะหายดีนะ แกคงไม่ป่วยไปก่อนฉันใช่ไหม เพราะฉันมีงานต้องทำอีกหลายๆอย่างชีวิตฉันไม่ดีเลย ฉันต้องรีบนอนแล้ว โชคดีนะป่านี้พ่อเป็นยังไงแล้วนะ สบายดีหรือเปล่า คิดถึงพ่อจังเลย เมื่อไหร่พ่อจะมาหาเรา ยายคนนั้นแย่สุดๆ พ่อฉันเป็นยังไงบ้าง แอบเปิดมือถือดูละกันนะ ฮะ อะไรนะ ข่าว พ่อฉันนี่นะ รถคว่ำเสียหลักถูกเข้าโรงพยาบาล โอ๊ย แกทำอะไรกับมือถือฉัน เอามาเดี๋ยวนี้เลย แต่ อย่ามายุ่ง นี่มันเรื่องส่วนตัวของมือถือของฉัน เอามา แต่ยายคะ อย่ามาพูดเลย เฮ้ย โอ้ย มือถือฉันจะแตกไหมเนี่ย เด็กจับไป มือไม่ดี ตกได้นะ เฮ้ย เป็นไรไหมลูก อะไรนะ พ่อฉัน เข้าโรงพยาบาลเหรอเนี่ย ทำไงดีล่ะ ฉันต้องหนีจากที่นี่ เพื่อไปเยี่ยมพ่อ ต้องรีบแล้ว เปลี่ยนชุดดีกว่า แต่งตัวแบบนี้ละกันนะ หวังว่าเขาคงไม่เห็นเรา ออกไป เฮ้ย ตากฝนไปอย่างนี้นี่แหละเพื่อไปเยี่ยมพ่อฉันจะไม่ไปและฉันจะไม่กลับจากที่นั่นอีกต่อไปแล้ว จะเล่าเรื่องทุกอย่างให้พ่อฟัง คุณยายนั่น เธอต้องเข้าคุกต้องเข้าคุกตลอดชีวิต ทำกับเด็กได้ลงคอ อยู่โรงพยาบาลนี้หรือเปล่านะ เมื่อกี้ได้มีสิทธิ์จับโทรศัพท์ได้ไม่ถึง1 นาที น่าจะใช่แหละ พ่อฉันเป็นไงบ้างนะ พี่พยาบาลคะ ว่าไงจ๊ะหนู ก็คือพอจะมีผู้ป่วยที่ ขาหักหรือว่ารถคว่ำมาที่นี่ไหมคะ อ๋อมีเลยจ้ะห้อง2เลยจ้ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะ <sighs> อ้าวโบ ทำไมทำอะไรอยู่ตรงนี้ <gasps> พ่อ นี่ลูก มาได้ยังไงอ่ะ ก็หนูเดินมาหนูหนีจากยายนั่นเขาใจร้ายมากเลยนะคะพ่อ เขาตีหนู เขาให้หนูนอนพื้นเขาไม่มีอะไรให้หนูกินเขาก็ไม่ให้หนูกินอะไรเลยอ่ะ โหน่าสงสารจัง แต่ พ่อขาหักอะลูก หนู เดี๋ยวเอาพ่อโทรหาอานะ และให้อาไปรับหนู อาเขาอะใจดีมาก พ่อเคยอยู่กับอาแล้ว ดีมากๆเลย เดี๋ยวให้อามารับหนูสัก 4-5 เดือน เดี๋ยวพ่อไปรับนะ ค่ะ ขอให้พ่อหายไวๆนะคะ ได้ เดี๋ยวพ่อจะคุยกับยายนั่น พ่อเชื่อลูก ขอบคุณค่ะ นั่งรอก่อนได้นะ เดี๋ยวอาน่าจะมารับ พ่อโทรหาไปแล้ว ค่ะ ก็คือพ่อของฉันที่เป็นอาของโมเดลอะ ให้มารับโมเดลไปที่หอ ผมมารับเองครับ อ๋อ มารับเองเหรอลูก ดูแลโมเดลด้วยนะ เดี๋ยว 4-5 เดือนเดี๋ยวฉันไปรับนะ ครับ นี่โมเดล ไป เดี๋ยวไปกับเรานะ โอเค นี่แหละ ถึงแล้วล่ะ หอพัก อาอยู่ข้างบนบ้านนะ ตอนนี้ อาไม่ได้อยู่ข้างบนบ้านสิ อาอยู่ไปซื้อกับข้าวที่ ตลาดอยู่ นี่เธอไม่ต้องห่วงนะ พ่อ เธอเป็นยังไงบ้างอะ อ๋อ ก็คือฉันไปอยู่กับยายคนนั้น ยายที่อยู่ใกล้ๆบ้านของฉัน และฉันก็โดนด่าโดนว่า และฉันก็รู้ค่ะ เพราะเปิดโทรศัพท์ของยาย และยายก็มายึด และฉันก็มาดู ฉันมาดูพ่อ เสร็จแล้ว เธอก็มารับฉันนี่แหละ โห เศร้าจัง เนี่ยแหละ คือห้องของฉัน เธอต้องอยู่กับฉัน 4-5 เดือนเลยนะ นี่บอกเลยว่า ปลอดภัย ไม่ต้องห่วงแล้ว โอ๊ย ตอนนี้ เป็นไงบ้างนะ ฮะ หายไปไหน หายไปไหนอะ เฮ้ย อะไรกัน หายไปงั้นเหรอ เฮ้ย ตืดตืดตืดอะไรอีกเนี่ย เฮ้ย ฉันก็อดได้เงินสิ เฮ้ย นี่นางโมเดล แกมร้าย <gasps> อะไรเนี่ย ฮัลโหล อะไรนะคะ ให้ฉัน เฮ้ย จริงเหรอ ไม่จริงนะคะ นี่ ผมรู้ทุกอย่างหมดแล้ว ก็คือผมประสบอุบัติเหตุอะ แล้วผมก็มาโรงพยาบาล ผมขาหัก 4-5 เดือน และโมเดลก็มาเยี่ยมผมที่โรงพยาบาล แล้วก็เล่าทั้งหมดให้ผมฟัง ผมเชื่อโมเดล ไม่เชื่อคุณ เพราะว่าโมเดลคือลูกของผม และเป็นคนเดียวที่ผมไว้ใจที่สุด และเธออย่าไปทำแบบนี้กับใครอีกนะ ไม่งั้นฉันจะแจ้งศาล และแกติดคุกแน่ ทำกับลูกฉันได้ แต่อย่าไปทำกับใครนะ ถือว่านี่เป็นบทเรียนของเธอ หากว่าเธอทำแบบนี้กับใครอีก ไม่มีวันได้ออกมาโลกภายนอกแน่ ฉันฝากไว้แค่นี้ และเจอดีกัน ไม่ ไม่จริง ไม่จริง